โบสถ์ Kaiser Wilhelm Memorial Church นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่โบสถ์นี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเราก็ได้แวะไปที่โบสถ์นักบุญมาเรียนนะครับ ตามรูป เราอยู่ที่โบสถ์นักบุญมาเรียนหรือว่าโบสถ์ Saint Mary's Church นะครับ เป็นโบสถ์เก่าแก่ยุคกลางนะครับ ตั้งอยู่ใกล้กับหอส่งสัญญาณทีวีนะครับ ด้านในเป็นสถาปัตยกรรมแบบกอธิกนะครับ มีแท่นบูชาสวยงามแล้วก็เพดานสูงแบบโค้งแหลมนะครับ อันนี้เป็นภาพด้านหน้าของโบสถ์ Saint Mary Church นะครับ หรือว่าโบสถ์นักบุญมาเรียนนะครับ อันนี้เป็นโบสถ์นักบุญมาเรียนนะครับ ส่วนอันนี้เป็น Rotes Rathaus นะครับ หรือศาลาว่าการกรุงเบอร์ลินนะครับ ส่วนอันนี้เป็นน้ำพุเทพเนปจูนหรือว่าเนปจูนบรุนเนนนะครับ เนปจูนบรุนเนนนะครับ รูปปั้นตรงกลางก็คือเนปจูนนะครับ เป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนะครับ รอบๆมีรูปปั้นสตรีแทนแม่น้ำสำคัญของเยอรมนีทั้งสี่สายนะครับ น้ำพุเทพเนปจูนนะครับ ก็อยู่ใกล้กันกับ Rotes Rathaus หรือว่าศาลาว่าการกรุงเบอร์ลินนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กันกับโบสถ์นักบุญมาเรียนหรือว่า Saint Mary's Church นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เดินเท้ามาที่ที่นี่ครับ เป็นจัตุรัสอเล็กซานเดอร์พลัสนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นนาฬิกาเวลาโลกนะครับ แล้วก็ได้แวะกินแฮมเบอร์เกอร์ที่ร้าน Five Guys นะครับ ที่อยู่ที่จัตุรัสอเล็กซานเดอร์พลัสนะครับ อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่สั่งที่ร้าน Five Guys นะครับ ที่ร้านนี้ก็ยังมีมิลค์เชคที่ขึ้นชื่อด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อมองออกไปจากร้าน Five Guys นะครับ ก็จะเห็นวิวของจัตุรัสอเล็กซานเดอร์พลัสนะครับ ส่วนนี้เป็นอุณหภูมินะครับ โดยเฉลี่ยตอนที่เราไปเบอร์ลินนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ห้า องศาเซลเซียสนะครับ จากจัตุรัสอเล็กซานเดอร์พลัสนะครับ เราก็เดินทางไปต่อที่นี่ครับ เป็นโบสถ์ Kaiser Wilhelm Memorial Church นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับ โบสถ์ Kaiser Wilhelm Memorial Church นะครับ ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองเบอร์ลิน ประเทศเยอรมันนะครับ เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่สำคัญของเมือง และมีประวัติที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์หลาย ๆ เรื่องนะครับ เช่น สงครามโลกครั้งที่สอง และการฟื้นฟูเมืองเบอร์ลินหลังสงครามนะครับ และจากรูปนะครับ ตรงกลางเป็นโบสถ์เก่านะครับ ส่วนอาคารซ้ายขวาเป็นโบสถ์ใหม่นะครับ ส่วนอันนี้เป็นอาคารทรงแปดเหลี่ยมหรือว่า Octagonal Hall นะครับ ซึ่งเป็นโบสถ์หลักสำหรับการนมัสการในปัจจุบันนะครับ ส่วนนี้เป็นภาพด้านในของโบสถ์เก่านะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับ ภายในบริเวณโบสถ์มีพิพิธภัณฑ์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโบสถ์นะครับ เบอร์ลิน และก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ อันนี้เป็นภาพด้านในของโบสถ์เก่า โบสถ์เก่านี้นะครับในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง โบสถ์นี้ถูกทำลายเกือบทั้งหมดในระหว่างการโจมตีทางอากาศในปี หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ โดยการทิ้งระเบิดของพันธมิตรนะครับ ทิ้งเพียงส่วนที่เหลือเป็นหอคอยหลักไว้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเสียหายและการฟื้นตัวของเบอร์ลินนะครับ ตามรูปนะครับ อันนี้คือโบสถ์เก่านะครับ ส่วนด้านหน้าของโบสถ์นะครับเป็นถนนช้อปปิ้งที่ชื่อว่า Kurfürstendamm นะครับ Kurfürstendamm เป็นหนึ่งในถนนที่สำคัญที่สุดในกรุงเบอร์ลิน และถือเป็นถนนแห่งสีสันนะครับ ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและบรรยากาศคึกคักนะครับ การเดินเล่นหรือช้อปปิ้งที่นี่จะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ากำลังเดินอยู่ในศูนย์กลางของวัฒนธรรมและแฟชั่นของเมืองนะครับ จากถนนช้อปปิ้งนี้นะครับ เราก็จะไปกันต่อที่สวนสาธารณะ Tiergarten นะครับ อันนี้เป็น Victory Column นะครับ เป็นอนุสาวรีย์ที่มีลักษณะเป็นเสาคอนกรีตทรงกระบอกที่ตั้งอยู่ในสวนสาธารณะ Tiergarten ใจกลางกรุงเบอร์ลินนะครับ ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของกองทัพปรัสเซีย